สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าบอนสีลูกราชาวดีนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นลูกไม้ของบอนสีราชาวดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบของ ลูกราชาวดีนี้นะคะ เขาจะเป็นบอนใบกลมนะคะ เป็นบอนใบกลมนะคะ กัดสีเป็นพื้นสีแดงนะคะ เส้นกระดูกของเขาก็เป็นสีแดงนะคะ สะดือนะคะเป็นสีแดงเข้มเลยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ จุดแต้มเป็นเม็ดเล็กๆสีขาวนะคะ กระจายนะคะ ประปรายไปทั้งใบเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีหูที่สูงนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีรอยหยักระหว่างหูนะคะ ตรงนี้นะคะหยักยังไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขาแล้วก็กลางใบจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงรอยหยักระหว่างหูนะคะ พื้นใบจะเป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวเพียงเล็กน้อยนะคะสำหรับ ตรงพื้นรอยหยักระหว่างหูนะคะ นอกนั้นพื้นใบก็จะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบค่อนข้างกลมนะคะ ค่อนข้างกลมนะคะ สวยงามนะคะสำหรับ ลูกราชาวดีนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ลักษณะใบใหม่นะคะ ใบใหม่ก็จะออกมาเป็นสีแดงสดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะดือก็จะออกเป็นสีแดงเข้มนะคะ เส้นกระดูกก็เป็นสีแดงนะคะ กัดจุดเม็ดเป็นสีขาวนะคะ กระจายทั้งใบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะนะคะ หลังใบของเขานะคะ หลังใบของเขาก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ สีของลำต้นนะคะ ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมี จุดเสี้ยนนะคะ จุดเสี้ยนเป็นเม็ดๆนะคะ กระจายไปทั้ง ลำต้นเลยนะคะ สำหรับลูกราชาวดีนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ บอนสีราชาวดีนั้นนะคะ ที่เป็น ตัวแท้เลยนะคะ จะมีราคาสูงนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับฟอร์มกอนี้นะคะ เขาเป็นลูกไม้เมล็ดของราชาวดีนะคะ นะคะ ก็เลย จะมีความแตกต่างกันบ้างก็ตรงที่เขามีจุดขาวนะคะ จุดขาวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ส่วนราชาวดีที่เป็นตัวแท้เลยนะคะ เขาจะเป็น บอนป้ายนะคะ บอนป้ายคล้ายๆพวกเจ้าปอแก้วอะไรพวกนี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้าง แพงอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับฟอร์มนี้นะคะป้าแต้ก็ได้มาตั้งแต่ ไซส์ baby เลยนะคะ เล็กๆเลยนะคะ ก็เลี้ยงมาได้หลายเดือนแล้วนะคะ เขาก็ เริ่มมีใบที่ใหญ่นะคะ มีใบที่ใหญ่พอสมควรแล้วนะคะ ตอนได้มาเล็กๆนั้นนะคะ ใบ อาจจะเท่าเหรียญ10เองนะคะ ตอนที่ป้าแต้ได้มานะคะ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตนะคะ มีใบที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ใบนี้นะคะ โดนฝนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ใบก็เลยจะ เป็นเชื้อราแล้วก็จะ เน่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เดี๋ยวก็ใบใหม่ก็แตกออกมานะคะ สวยงามนะคะสำหรับ ลูกราชาวดีนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสัก 3-4 ใบขึ้นไปนะคะ จะแลดูสวยงามมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ลูกราชาวดีนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ ความรู้แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ